วัดพระแท่นดงรัง หรือพระแท่นดงรัง สร้างขึ้นเมื่อใดไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด สันนิษฐานว่าคงจะสร้างขึ้นในสมัยอยุธยา เพราะได้รับอิทธิพลมาจากศาสนาพุทธในประเทศลังกา เนื่องจากในสมัยพระเจ้าบรมโกศได้นำพันพระศรีมหาโพธิ์มาจากเกาะลังกา และเกิดมีพระพุทธบาทขึ้นที่เมืองสระบุรี และพระแท่นดงรังในแขวงเมืองราชบุรี ปัจจุบันอยู่ในเขตอำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี นับถือกันว่าเป็นบริโภคเจดีย์ หลักฐานเก่าแก่ที่สุดคือจากนิราศพระแท่นดงรังของสามเณรกลั่นที่เดินทางไปนมัสการพระแท่นดงรังพร้อมกับสุนทรภู่เมื่อเดือน 4 ปีมะเสง ปีพุทธศักราช 2376 ว่า ถึงพระแท่นแสนสงัดเห็นวัดมี ทั้งโบสถ์ที่ครบ พระแท่นแผ่นศิลา กับต้นรังทั้งคู่ยังอยู่พร้อม ดูยอดน้อมมาข้างแท่นที่แผ่นผา ต่างชื่นชมโสมนัสยิ่งศรัทธา ตามบิดาทักษิณด้วยยินดี เข้าประตูดูแผ่นพระแท่นตั้ง เหมือนบัลลังก์แลจำรัสรัศมี และจากนิราศของนายมี ซึ่งเดินทางไปนมัสการพระแท่นดงรัง เมื่อปีวอกนักกษัตริย์อัฐศกพุทธศักราช 2378 ภายหลังสามเณรกลั่น3 ปี นายมีได้พรรณนาถึงพระแท่นดงรังว่า เอาธูปเทียนบุผาสุมาไร ชวนกันไหว้พระแท่นแผ่นศิลา ในระหว่างนางรังทั้งคู่ค้อม คำนับน้อมกิ่งก้านก็สาขา แต่ไม้รังรักพระศาสดา อานิจจาเราเกิดไม่ทันองค์ จากนิราศทั้งสองนี้ทำให้ทราบว่ามีวัดพระแท่นดงรัง และการสร้างวิหารมาคุมพระแท่นอยู่ก่อนแล้ว จึงสันนิษฐานว่าพระแท่นนี้คงจะมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา และอาจจะร้างไป เพราะอยู่ในช่วงสงครามกับพม่า ต่อมาจึงมีการบูรณะขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 1 หรือต้นรัชกาลที่ 2 ต่อมาวิหารได้ชำรุดทรุดโทรมไป สมัยรัชกาลที่ 3 พุทธศาสนิกชนมีจิตศรัทธาได้บอกบุญปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ตามจดหมายเหตุสมัยรัชกาลที่ 3 สมัยรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เจ้าฟ้าจุฑามณี กรมขุนอิศเรศรังสรรค์ได้เสด็จพระราชดำเนินมานมัสการพระแท่นดงรัง เมื่อเดือน 6 ปีมะเมีย พุทธศักราช 2402 และทรงกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณปฏิสังขรณ์ตามปรากฏในพระราชพงศาวดารว่า เมื่อปีกุล เบญจศก พุทธศักราช 2405 ที่พระแท่นดงรังก็ได้โปรดเกล้าให้กรมหลวงราชบุรีทำวิหารและพระราชอุโบสถที่ค้างอยู่ให้แล้วเสร็จจำนวนเงินไม่ปรากฏ และให้สร้างเจดีย์ขึ้นที่หลังพระแท่นหนึ่งองค์ สมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงพระราชนิพนธ์เสด็จประพาสไทรโยค ปีฉลูจุลศักราช 2239 หรือพุทธศักราช 2420 ได้กล่าวถึงค่ายหลวงพระแท่นดงรัง ได้ทรงเขียนอธิบายถึงพระแท่นดงรังอย่างละเอียดว่า จนเวลาบ่ายโมงครึ่งไปถึงพระแท่น ขี้เกียจจะแวะที่พระแท่นเป็นสองหนสามหน จึงขึ้นไปเขาถวายพระเพลิงเสียทีเดียว ระยะทางที่มาประมาณ 12 เส้นนั้น เย็นวันนี้ถามพันจันได้ความว่า ตั้งแต่พระพาไปจนถึงวิหารพระแท่น ทาง 12 เส้น 13 วา วิหารไปถึงเชิงเขา 10 เส้น 7 วา แต่เชิงบันไดถึงเชิงมณฑป 3 เส้น 8 วา ตรงหน้าที่สูงขึ้นบันไดขึ้นไป ยังเป็นยอดสูงขึ้นไป อีกหน่อยหนึ่ง เป็นที่ตั้งมณฑป 12 เหลี่ยม กว้างประมาณ 3 วา มีเสาข้างใน 4 เสา ทำเป็นเมรุไกลๆ ยอดแหลม ประตู 2 ประตู ในนั้นมีพระบาทอยู่เชิงตะกอนที่วิหารพระแท่นตั้งอยู่ที่นั่นเป็นเขาเทือกเดียวกันกับเขาถวายพระเพลิง เชิงเขานั้นตกลาบลงมาสูงกว่าพื้นดินข้างล่างอยู่หน่อยหนึ่ง มาถึงที่พระแท่นจึงเป็นเขาศิลากองยาวออกไปที่ข้างหลังวิหารมีช่องศิลายาวประมาณ 6 นิ้ว กว้าง 4 นิ้ว อย่างดูลึกสัก2 ศอกว่าเป็นที่บ้วนพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า ที่พระแท่นนั้นเป็นปลายของเทือกศิลา ที่เขานั้นยื่นออกมาก่อนผนังทับ คงเป็นศิลาเป็นแท่งสูง ข้างหนึ่งต่ำข้างหนึ่งสูงนั้น วัดได้ศอกคืบ ยังมีสูงขึ้นไป เหมือนหนึ่งเป็นหมอน กว้างสักคืบเศษ สูงคืบหนึ่ง ข้างปลายสูง 16 นิ้ว ยาว 11 ศอกคืบ ข้างบนกว้าง 4 ศอกเศษ เป็นพื้นขรุขระอยู่ แต่เจ้าของปิดทองทำปั้นเป็นบัวรอบไว้ สมัยรัชกาลที่ 6 เมื่อปีพุทธศักราช 2465 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 เสด็จพระราชดำเนิน สวัสดีครับ ขออนุญาตกันกลางคลิปอีกแล้วนะครับ ผมอยู่ที่วัดพระแท่นดงรังวรวิหารนะครับ ที่ตำบลพระแท่น อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มากาญจนบุรีแล้ว ในคราวที่ไปเนี่ยก็ตั้งใจมานะ ตั้งใจมาวัดพระแท่นดงรังนะครับ หลังจากมาที่พักสงฆ์มงคลรัตนารามเนี่ย แล้วก็เลยมาอีกนิดเดียวเองอะนะ ก็จะถึงวัดพระแท่นวรวิหารแล้ว ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญนะ ทางพระพุทธศาสนา เพราะ คนไทยหลายๆกลุ่มนะ มีความเชื่อกันว่า วัดพระแท่นนะ หรือว่าพระแท่นดงรังนี้เป็นสถานที่ปรินิพพานของพระพุทธองค์ นะ หรือว่าเป็นสถานที่ถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระนะ ในสมัยพุทธกาลนะครับ ในวันอัฐมีบูชาล่ะครับ ก็ มันมีหลายเหตุหลายปัจจัยที่สนับสนุนกันนะ ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอกนะ ผมฟังดู เอ๊ะ ทำไม มันเรื่องราวมันอยู่ที่อินเดียแล้วทำไม แต่ว่ามันก็มีความสอดคล้องกันอะหลายๆอย่างอะอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่นะ เป็นความเชื่อนะ ก็มีหลายๆครูบาอาจารย์ก็เคยบอกไว้นะ ก็มีเรื่องราวการยืนยันของ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ อะไรประมาณเนี้ยนะ เดี๋ยวค่อยๆกล่าวให้ฟัง นะในตอนหลังๆนะครับ ก็อ่านมาแหละนะ จากข้อมูลอ่านมานะให้ได้ฟังกัน นะไปเยี่ยมชมเนี่ย ก็เป็นรูปนะนี่ในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปลูกนะต้นโพตอนแรกนะฮะที่เดินผ่านมาตอนตรงลานจอดรถนู่นแหละฮะ เป็นต้นโพที่สำคัญอยู่อะนะฮะใครไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นข้อความด้านตรงหน้าต้นโพนี้ก็คงจะนึกว่าต้นโพธรรมดานะปลูกไว้เฉยๆ แต่แท้ที่จริงแล้วในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมาปลูกไว้เมื่อปี 2512 เนี่ยที่พระองค์เสด็จมาในคราวแรกนะก็มีรายละเอียดแหละ เดี๋ยวก็อ่านสรุปให้ฟังเลยแล้วกันนะว่ามี สิ่งสำคัญอะไรนะต่างๆนานาเนี่ยนะ แต่เดี๋ยวนี้ก็พาชมรอบบริเวณก่อนละนะรอบบริเวณน่าจะเป็นวิหารพระแท่นดงรังนะนี่ผมได้เข้าไปกราบสักการะผู้ที่สิ่งที่ผมเห็นในครั้งแรกนี่ผมก็ เรียกว่าตะลึงงงงันเหมือนกันนะฮะเพราะว่า พระแท่นหรือแท่นบรรทมที่ประทับที่ก่อนพระบรมศาสดาจะดับขันธปรินิพพานไปเนี่ย ทรงยิ่งใหญ่ อลังการนะฮะ ซึ่งตอนแรกผมก็แปลกใจว่าทำไมใหญ่พอระลึกขึ้นได้ว่า พระพุทธองค์นี่มีพระวรกายเนี่ยใหญ่กว่ามนุษย์โดยปกติทั่วไป วันนี้ ยิ่งใหญ่อลังการเลยอ่ะผม แหม ไปกราบนี่น้ำตาไหลเลยนะถ้าเป็นจริงดังที่ มีความเชื่ออย่างนั้นนะว่าพระพุทธองค์ทรงมาปรินิพพานที่นี่แล้วก็ ถวายพระเพลิงสรีระ ของพระพุทธองค์ที่นี่แล้วก็ จัดว่าเป็นสถานที่สำคัญนะที่ชาวไทยชาวพุทธควรจะมาให้ได้หลายๆครั้งในชีวิตนะผมก็ คิดว่าจะไปอีกนะเพราะว่ามีความ ชื่นชอบในสถานที่นี้นะ นอกจากตรงพระแท่นดงรังนี้ก็มี เขาเนี่ยเรียกว่าเขาถวายพระเพลิงนะชื่อเพราะดีนะเขาถวายพระเพลิงนะอยู่ด้านบนยอดเขานะ ก็เป็นสถานที่ที่เชื่อกันว่าเป็นสถานที่ ถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระนะด้านบนนะ เดี๋ยวก็มีเรื่องราวประกอบนะ อ่านให้ฟังนิดนึงนะในแต่ละจุดแต่ละจุดนะ ว่ามีอะไรบ้างแล้วกันนะ เชิญรับฟังแล้วกันนะ วิหารพระแท่นประดิษฐานพระแท่นบรรทมแกะเกลาจากหินแกรนิตขนาดกว้างประมาณ2เมตรเศษยาวประมาณ5เมตรเศษหันในแนวทิศเหนือใต้ซึ่งเชื่อว่าเป็นพระแท่นซึ่งพระพุทธองค์ทรงดับขันธปรินิพพาน วัดพระแท่นดงรังวรวิหารอำเภอท่ามะกาเป็นพระอารามหลวงที่เก่าแก่อีกแห่งหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีสถานที่ประดิษฐานปูชนียสถานพระแท่นหินขนาดใหญ่ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่าเป็นพระแท่นศักดิ์สิทธิ์ที่พระพุทธองค์ได้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานที่นี่วัดนี้แต่เดิมเป็นวัดราชที่อยู่ไกลและค่อนข้างกันดารมากทำให้ชำรุดทรุดโทรมไปชั่วระยะเวลาหนึ่งจนเมื่อปีพุทธศักราช 2502 พระครูสังฆรักษ์ทองหล่อเจ้าอาวาสวัดหนองตโนดได้ย้ายมาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดนี้ได้ปฏิสังขรณ์วัดพระแท่นดงรัง จากสภาพปรักหักพังมาเป็นวัดที่ร่มรื่นขึ้นจนได้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างประจำปี 2509 สถานที่สำคัญภายในวัดนอกจากจะมีพระแท่นดงรังประดิษฐานในพระวิหารแล้วยังมีโบราณสถานที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธประวัติเช่นบ่อบ้วนพระโอษฐ์วิหารพระอานนท์และอุโบสถที่สร้างขึ้นใหม่ รวมทั้งศาลาการประเรียน วัดนี้พระมหากษัตริย์หลายพระองค์ได้เคยเสด็จมา และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้เคยเสด็จมาทรงทำพิธีเนื่องในวันวิสาขบูชาที่วัดนี้ด้วย ก็เป็นการทำบุญแบบง่ายๆนะครับ ก็คือการปิดทองเนี่ยแหละครับ เป็นการบูชา องค์ศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะครับ ก็เป็น ให้ สวยสดงดงามอะไรเงี้ย เป็นแบบ แท่นหินศิลา แล้วก็เหมือนมีหมอนด้วยนะ ถ้าใครเคยไปแล้วก็จะรู้นะว่าเป็นอย่างไร จริงๆขนาดใหญ่นะ ใหญ่มากๆเลยนะดูในจอเนี่ยมัน เล็กนิดเดียวอะแต่ว่าไป ในสถานที่จริงเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการเลยทีเดียวนะ แนะนำให้ไปกันนะครับ ปีหนึ่งเราควรจะไปสักหนสองหนนะ ควรไปทุกปีละ เป็นสถานที่ดีอ่ะ ก็เดี๋ยวจะไปดู วิหารบทยานะฮะหรือว่าวิหารบำเพ็ญทุกขกริยานะมี พระพุทธรูปปาง ทรมานตนนะแบบผอมเลย แล้วก็มีหมอชีวกกุมารภัทรเนี่ย นี่ก็เป็นเจดีย์ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเป็นเจดีย์ของ พระ รูปใดหรือว่าเป็นชั้นเจ้านายนะ ไม่ทราบเหมือนกันนะ ก็อยู่ข้างๆกันละครับเนี่ยเป็นสีขาวด้านหลังนี่ผมไม่ได้พาไปนะเป็นเขาว่าเป็นวิหารหรือกุฏิของพระอานนท์นะด้านหลังนู่น อยากไปชมก็ต้องเดินทางกันไปให้ถึงนะ ผมไม่เคยมาเลยนะไม่เคยมาเคยได้ยินแต่ชื่อเสียงนะวัดพระแท่น ยังนึกเลยพระแท่นเป็นยังไงพระแท่นทำไมต้องเป็นพระแท่นอะไรเงี้ย อ่านให้ฟังนิดนึงแล้วกัน วิหารหินบดยาเดิมเรียกว่าวิหารทรมานพระกายประดิษฐานพระพุทธรูปปางบำเพ็ญทุกขกริยารูปหล่อบรมครูหมอชีวกโกมารภัจและหินบดยาซึ่งชาวบ้านนิยมเก็บสมุนไพรมาบดสำหรับรักษาโรคก็หินบดยานั้นน่าจะเป็นของ สมเด็จพระจันทร์เกียวนะมีบันทึกการ ถวายไว้ที่วัดนี้ด้วยนะฮะ อยู่ตรงพระโลหิตอ่ะพระโลหิตข้างใน ข้างๆพระแท่นนะ พระโลหิต สมเด็จพระจันทร์เกียวก็ถวายมอบไว้แทนองค์เก่านะแทนหินพระโลหิตที่ชำรุดสูญหายไป ก็มากราบสักการะกันนะครับ พระพุทธบาทไม้ประดับมุก โบราณวัตถุงดงามเก่าแก่และล้ำค่าที่สุดของกาญจนบุรี สร้างโดยช่างหลวงในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศราวพุทธศักราช 2275 ถึง 2300 อายุเกือบ 300 ปี พระพุทธบาทจำลองไม้ประดับมุก สมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศประดิษฐานคู่กับพระแท่นบรรทมมาเป็นเวลาเกือบ 300 ปี
ได้ ใส่นี่ไม่ได้ ลอง
ใช่แสดงว่าเก่ามาก
เป็นร้อยปีแล้วอ่ะ
สันนิษฐานว่ารอยพระพุทธบาทไม้ประดับมุกองค์นี้น่าจะเป็นฝีมือของช่างหลวงสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศพุทธศักราช 2275 ถึง 2301 ยุคอยุธยาตอนปลาย ลักษณะลวดลายสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อเรื่อง สัญลักษณ์อันเป็นมงคล 108 ประการ
เป็นมรดกโลกด้วย
ใช่ สมควรที่จะอนุรักษ์ไว้เนี่ย ปะเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า มีหรือเปล่าไม่รู้อะ สมเด็จนางพญานี่ยังมีอยู่ไหมครับ
ได้ค่ะ
สมเด็จนางพญาวัดพระแท่นนี่ยังมีอยู่ไหมครับ
ไม่มีมีองค์นี้องค์เดียว
อ๋ออันนั้นขอชมนิดนึงแล้วกันนะครับ โอ้อันนี้คือปีพศเท่าไหร่นะครับ
2525หัวจะเป็นหน่อยหนึ่ง
อ๋อ
หัวจะเป็นหน่อยหนึ่ง
นี่ฮะ โอ้ นี่ได้เห็นของจริงเลยนะ สมเด็จนางพญาวัดพระแท่นดงรังวรวิหาร วัตถุมงคล พุทธศาสนิกชนสามารถมีส่วนร่วมในการทำนุบำรุงรักษาโบราณสถานพระแท่นดงรังไว้ด้วยการเช่าบูชาวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์ที่ห้องวัตถุมงคลหน้าวิหารพระแท่น โอ้ตอนที่
ในหลวงเสด็จร่วมพิธีหรือว่ายังไงคะ
ท่าน
มาเลยมาทำพิธีเลย
มาวางศิลาฤกษ์แล้วก็อะไรเงี้ย
เนี่ย 12นี่12นี่15มาสองหน
อันนี้ท่ากระดาน
มา 12กับ 15
อันนี้ก็เป็นของทางวัด
เหลือองค์เดียวด้วยเนี่ยเห็นไหม องค์เดียวเนี่ย
โอ้ย
องค์เดียว
ไหนอะเมื่อกี้ไม่ได้ดู
ดีจังเลยอะ
นี่ไงไป12 นี่ไง
ปี 12อ่ะ
เหลือองค์เดียว
อ๋อเนี่ยวัดพระแท่นเนี่ยปี12โอ้ทำไม
ราคาถูกจังเลยนะเนี่ยนึกว่าจะแพงแล้วเนี่ย
ไม่แพงนะ
ไม่แพงไม่แพง
โอ้นึกว่าจะแบบจะแพงมากเลย นี่ก็มีผ้ากระดาน องค์เล็กๆอ๋อในนี้แล้วพี่เคยเจอปาฏิหาริย์อะไรนั่นไหม
มันก็มีอยู่ในนี้ก็มี ก็ผมเจอในนี้ผมเองนี่แหละ
อ๋อเป็นวัตถุส่วนมากเป็นวัตถุมงคลใช่ไหมรอดชีวิตอะไรเงี้ยนะอ๋อ อ๋อพระร่วงรางปืนนางพญา
พระร่วงอันนี้ไง
ร่วงหลังปืนอ๋อเคยได้ยินอยู่
อ๋อ ของที่ไหนอ่ะ
ก็ที่นี่ไง
ของอ๋อที่นี่เลยเหรอ
ที่นี่คู่เลยก็
ลังไงก็ลังไง
ต้อง พระร่วงกับนี่คู่กันไง
อ๋อ
คู่กันอยู่คู่กัน
อ๋อ
มาคู่กัน
เหรอครับอืม อันนี้คือ ที่เขาหล่อพร้อมกัน
นี่แหละใช่ครับนี่ทำจากตะกั่วเก่านี่ไง
โอ
สมัย้นี้ไงเนี่ยสมัยนี้ไง
อืม อ๋อ เป็นเนื้อตะกั่วโบราณนะแล้วก็
ครับ ทำสองอย่าง
ขุดพบใน
นำพระร่วงกับนางพญาเห็นปะพระร่วงกับนางพญาสองอย่าง
วิหารพระแท่น อืม ก็เอาตะกั่วเนี้ยไปหล่ออ๋อ
ได้เลยครับใช่แล้วใช่แล้ว
มีในนี้ มีประวัติบ้างไหมครับประวัติที่เกี่ยวกับ
ก็มีอยู่ในนี้มีอยู่ในนี้ครับ
เนี่ย
แล้วแต่กำลังศรัทธา
แผ่นละเท่าไหร่ก็ได้เหรอ
ก็ประมาณนั้นแหละ
คนเคาะสักที
ต้นโพทรงปลูก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 ทรงปลูกต้นโพที่หน้าวิหารพระแท่นดงรัง ในวโรกาสเสด็จวัดพระแท่นเป็นครั้งแรกเมื่อวันศุกร์ที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2512 ก็ 50 ปีล่วงเลยมาแล้วนะครับ ต้นโพต้นนี้ก็ ยืนตระหง่าน หน้าวิหารพระแท่นนะครับนี่ ผมเห็นว่า โคนต้นไม้เนี่ยแห้งเหลือเกินนะก็เลย ไปหยิบน้ำอันน้อยนิดมารดนะเผื่อจะได้บุญกับ พระองค์ไปด้วยนะครับ กับในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับเนี่ย แห้งเลยนะ เราจะขึ้นไปบน เขาถวายพระเพลิงนะ บนเขาถวายพระเพลิงเนี่ยก็มีตั้ง3จุดนะ มีบันไดแก้วแล้วก็ลานนางฟ้าให้ได้ชมกันนะ ก็ มาอ่านข้อมูลที่หลังนะก็ไม่ได้ไปชมหรอกลานนางฟ้ากับบันไดแก้วอะ ไปชม บนยอดเขาเลยนะเป็นมณฑป เขาถวายพระเพลิงนะเดี๋ยวไปดูดีกว่า มณฑปเขาถวายพระเพลิง รอยพระพุทธบาทจำลอง มงกุฎภัณฑ์เจดีย์เป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทจำลอง ในมณฑปซึ่งเชื่อว่าเป็นสถานที่ถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระในวันอัฐมีบูชาเมื่อครั้งพุทธกาล เวียนหัวหน่อยนะครับ ไปยูเทิร์นรถมานะมาจอดนั่นทางขึ้นนะครับ ก็สะอาดร่มรื่นนะครับ แล้วก็ผู้ดูแลนี่ก็สุภาพเรียบร้อย
สวยงามอ่ะ
ทำไว้ดีอ่ะเขาดูแลอย่างดีนะ
สงบเงียบเลยฮะ สวัสดีครับ ครับขอบคุณมากครับ โอ้ สะอาดอ่ะถอดรองเท้าดีกว่า โอ้นี่นะบันได แต่เรามาทางรถ บันไดขึ้นมาเนี่ยนะฮะ โอ้ดูแลนี่ เรามีปัจจัยหน่อยไป บูชาดอกไม้ธูปเทียนหน่อย
โหอยู่กันแบบขนบเสงี่ยม
นี่ไงที่ให้มันนะ โอ้ ไหนดอกไม้อ่ะอ๋อเนี่ย คนมากันเยอะไหมครับพี่
เมื่อเช้ามากันพักแล้วเรามาช่วงบ่ายนี้เนี่ย
อ๋อ เอาไหนก็ได้ตู้ไหนก็ได้ตู้ไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ด้วยนะ
อ๋อเนี่ย
ปัจจัยแล้วก็ทำไปที่
ใส่หมดเลย นี่ไงนี่หยอดนี่ แล้วแต่ ตรงนี้คือ เขาถวายพระเพลิงใช่ไหมครับ
ครับ
ความเป็นมายังไงพอทราบไหมครับ
เป็นเชิงตะกอนที่เผาวัดศพสรีระสังขารของพระเจ้านะ
อ๋อตอนที่เจอนี่เป็นแบบเชิงตะกอนเลยนะครับ
ครับผม
ดูพระพักตร์ของพระองค์นี่ เห็นตุยเนี่ย
ข้อสังเกตบางประการ โบราณสถานทั้งหลายในวัดพระแท่นดงรัง ไม่ว่าพระอุโบสถเดิม วิหารพระแท่น มณฑปเขาถวายพระเพลิง ล้วนสร้างและบูรณะด้วยอิฐโบราณ ที่ขนาดใหญ่เท่ากับหรือใหญ่กว่าอิฐสมัยทวารวดี และเมื่อวันที่ 20 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2497 อธิบดีกรมศิลปากร ลงนามประกาศขอบเขตโบราณสถานวัดพระแท่นดงรัง เป็นเนื้อที่ประมาณ 5,152 ไร่ โดยกำหนดเขตตามอาณาบริเวณของป่าดงรังที่ล้อมรอบวิหารพระแท่น ทำให้เราทราบว่าในพุทธศักราชนั้น ป่าดงรังแห่งนี้กว้างใหญ่เพียงใด พระแท่นในวิหารมีขนาดความยาวใกล้เคียงกับขนาดของมนุษย์ในสมัยพุทธกาล คือสูงประมาณ 2 วา หรือ 4 เมตร ใกล้กับวัดพระแท่น ไปทางทิศตะวันออก มีสระน้ำใหญ่ ชื่อสระโกสินาราย ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นเมืองเก่าแก่ในสมัยพุทธกาล คือเมืองกุสินารามหานคร
นี่ก็บริเวณด้านหน้าเขาถวายพระเพลิงนะครับ ก็สามารถที่จะขับรถเนี่ยนะขับรถมาเลี้ยวแล้วก็นี่ ขับรถมาอย่างนี้นะแล้วก็เลี้ยวเนี่ยตามทางเนี่ยขึ้นเนินไปเลยฮะ ขึ้นเขามีที่จอดนะครับตอนแรกผมไม่รู้ว่ามีที่จอดนะไปจอดตรงทางที่เขา ขับรถกันนะ เนี่ยเขาถวายพระเพลิง ตรงนี้ก็ไม่รู้กี่ขั้นนะ ไม่ได้นับผมก็ไม่ได้เดินขึ้นไปหรอก อันนี้พามาดูบันไดหน้าก่อน
บันไดนาค7 เศียร บันไดกว้าง 8 เมตร ยาว 100 เมตร ยอดยาวขึ้นเขาถวายพระเพลิง ทดแทนทางขึ้นเดิมที่เป็นทางปูหิน ครับก็มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะครับที่วัดพระแท่นดงรังวรวิหารนะฮะให้ท่านได้ไปศึกษาค้นคว้านะครับผมยังอยากจะไปอีกเลยนะเพราะว่ามีหลายๆจุดที่ยังไม่ได้ไปเยี่ยมชมอย่างจริงจังนะอยู่ที่ตำบลพระแท่นอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีนะครับลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอความสุขความเจริญจงมีแด่ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
โอ้ ต้นที่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงมา ปลูกไว้เนี่ยยิ่งใหญ่ใหญ่โตขนาดนี้แล้วอ่ะ สวยงามมากเลย ต้นที่พระองค์ เสด็จมาปลูกไว้อ่ะ